เพื่อนคะ วันนี้จะมานำเสนอ แกงโบราณอีกหนึ่งอย่างก็คือแกงส้มเปลือกแตงโมค่ะ นะคะ เราได้นำเอาเนื้อแตงโม นะคะทานแล้ว ทีนี้จะเหลือเปลือกนะคะเพื่อน เราจะเอาเปลือกเนี่ยมาแกงส้ม นะคะ วันนี้จะแกงส้ม นะคะทำง่ายๆเพื่อนแต่อร่อยค่ะ แกงส้ม เปลือกแตงโม กุ้งสดกันนะคะ วันนี้เราจะเพิ่มรสชาติด้วยน้ำมะนาวนะเพื่อนนะ แกงแบบแกงใต้เลยค่ะ คือแกงเหลืองนะเพื่อนใช้น้ำพริกแกงเหลืองนะคะ มาดูที่ว่าจะอร่อยไหมนะคะ ตามที่บอกไว้นะคะ เพื่อนคะเราจะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราใส่ไปก่อนได้เลยค่ะ คือแตงโมนะคะ เพราะว่า เขาไม่ไม่ไม่เละอะเพื่อน นะคะ ใส่แตงโมไปก่อนเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเราก็จะใส่พริกแกง ปรุงรสได้ที่ นะคะ พอจะยกลงก็ค่อยใส่กุ้งนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะเพื่อนนะ เราจะเอาพริกแกงใส่เลยค่ะ ก่อนปรุงเราก็ชิมน้ำก่อนนะคะ เราจะตัดรส ด้วย น้ำตาลเล็กน้อยนะเพื่อน เพราะว่าแตงโมเขาก็หวานอยู่แล้วนะคะ เปลือกแตงโม หวานด้วยธรรมชาติ น้ำมะนาวเพื่อน น้ำประมาณมะนาวประมาณสี่ช้อนโต๊ะค่ะ ว่าแกงส้ม ใต้นะคะ ต้องเปรี้ยวนำเพื่อน เปรี้ยวเค็ม แล้วค่อยตัดหวานนะคะ แล้วแต่คนชอบอยู่ดีอะเพื่อน เดือดแล้วนะเพื่อนนะ ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว แล้วก็ใส่กุ้งเลยค่ะ กุ้งเราจะใส่ทีหลังนะเพื่อน เพื่อนคะ กุ้งสุกแล้วนะคะ ไม่ไม่นานนะเพื่อนนะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ น่าทานมากนะเพื่อน นะคะ แกงส้มเปลือกแตงโมใส่กุ้งสดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากค่ะ พร้อมทั้งอร่อยจริงๆค่ะเพื่อน นะคะ เพื่อนลองทำทานนะคะ หลังจากชมคลิปนี้แล้ว ถ้ามีเปลือกแตงโม ถ้าเพื่อนชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์ พร้อมกดติดตาม จะได้พบกับ เมนูอาหารโบราณของเราอีกมากมายนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ